สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ ทุกคนฟังคลิปในช่องใหญ่หรือยัง อย่างที่ผมบอกนะครับคือณตอนนี้เนี่ย ผมโดนปิดสร้างรายได้แล้ว เนื่องจากรหัส Google AdSense ก็คือรหัสพินของผมอะยังไม่มานะครับ เขาให้เวลาภายในสี่เดือน ก็ยังว่านะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไป และทุกคลิป ที่ผมลงต่อจากนี้ไปอ่ะ คือมันจะไม่มีรายได้ เปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ญาติของผมเนี่ย เขาก็พูดกับผมว่าถ้าเป็นตัวเขาเขาก็จะไม่ทำแล้ว เขาท้อหรือไม่อาจารย์ผมอะ ยังพูดเลยนะครับ ถ้าขนาดนี้แล้ว ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างแล้ว แต่ผมเองนะครับ ผมเคยสัญญากับทุกคน ว่าผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด เพราะการรอคอยเนี่ย มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยบ่อยมาก ผมรอความสำเร็จมาหลายครั้งมาก ตอนนี้ผมเป็นหนี้เขาเยอะๆผมก็รอจนกว่าจะใช้หนี้จนหมด ทำงานหาเงินมาได้ก็ใช้หนี้ครับ ผมไม่ใจร้อน ผมไปเรื่อยๆถ้าใครเคยติดตามผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ย ผมก็สะพายกล้อง ไปอัดคลิปตามทุ่งนาเนาะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อยไปหมด มีน้ำบ้างมีเนื้อบ้าง แต่โดยรวมแล้วผมก็อยากให้ทุกคนน่ะเลิกพนันได้ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมและที่สำคัญที่สุด ก็เป็นคนดีของครอบครัวนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่อุปสรรค ขอแค่เราอย่าละความพยายาม วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร การเรียนหนังสือก็เหมือนกัน คนเก่งเนี่ยไม่กลัวหรอก กลัวคนขยัน อะไรก็แล้วแต่ที่ทำไปเรื่อยๆ ผมมีความคิดว่าอย่างน้อยมันต้องได้อะไรอย่างแน่นอน แต่มันจะต้องมีสักวันนะครับที่เป็นของเรา แต่อาจจะช้าหน่อย ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย จงตั้งใจนะครับ เหมือนอย่างผมเนี่ย คลิป ถึงจะไม่ได้สร้างรายได้แล้วแต่ผมก็ทำขึ้นมา เพื่อทุกคนนะครับ ทุกคนฟังแล้วก็เตือนสติตัวเองนะครับอย่าเข้าไปเล่นเลย เราเข้าไปเล่นทุกครั้งเราก็หมด เรามาระบายความในใจว่า หนูเลิกไม่ได้ หนูพยายามหลายครั้งแล้วผมพยายามหลายครั้งแล้ว ก็เวลาผมพูดในคลิป เราต้องเอาไปทำตามนะครับ แต่สิ่งที่เราทำอยู่และเป็นอยู่ณตอนนี้คือเราบิดเบือน ไม่ยอมทำตาม คือทำสวนกับคลิปของผมอะแล้วสิ่งที่พวกเราทุกคนได้รับมันก็คือความเจ็บปวดและความทรมานไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสักทีนะครับ ตั้งใจนะครับทุกคนและวันนี้ผมเองก็จะมาพูดถึงพนันชนิดหนึ่งนะครับ ที่คนก็เล่นอยู่เหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นเยอะหรือเปล่าแต่ก็มีเข้ามาในไลน์ของผมนะครับ ผมเองก็เก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ น้องก็ได้แชร์มาประมาณสามอาทิตย์แล้ว แล้วก็ได้เอามา เรียบเรียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปฟังการพนันชนิดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม วันนี้จะมาขอพูดถึงการพนันน้ำเต้าปูปลาสักหน่อย จัดเป็นการพนันคล้ายๆกับไฮโลครับมีลูกเต๋าอยู่สามลูก และในลูกเต๋านั้น จะมีนักสัตว์เต็มไปหมด อาทิเช่นไก่เสือน้ำเต้าปลาปู กุ้ง หรือไม่ก็พัฒนามีรูปอื่นๆแล้วแต่เว็บจะกำหนดขึ้นมานะครับ โดยเกมน้ำเต้าปูปลานี้มีประวัติความเป็นมาจากประเทศจีนนะครับ คือต้นกำเนิดของพนันนี้สาเหตุของการติดพนันชนิดนี้ของใครหลายๆคน ที่ไม่สามารถเลิกได้ ก็คือ หนึ่ง การรักและชื่นชอบในเกมนี้ ซึ่งในครั้งก่อน ตัวนักพนันอาจจะมีภาพจำหรือฝังใจในเกมชนิดนี้ เคยเล่นกันมาก่อนในรูปแบบของกระดาษ เคยเห็นไหม เวลาจะเปิดนะครับเอาน้ำลายมาแตะบางคนแทงปลาไว้แล้ว เปิดออกมาเห็นหางปลาดีใจมากนะครับว่าตัวเองถูกแล้ว ตอนนั้นการพนันชนิดนี้ ถือว่าฮิตมากนะครับตามร้านค้ายังมีขายเลยนะครับ ตอนนั้นดังมากช่วงยุค เก้าสิบ นะครับผม ต่อเลยครับแต่พอพักหลังก็ถูกมาดัดแปลงให้มาอยู่ในเว็บพนันนะครับมีแสงสีเสียงและมีรางวัลล่อใจตัวคูณเยอะๆก็ทำให้พวกเราทุกคนหลงนะครับ ข้อสองความโลภคือความอยากได้ก็คือสำคัญที่สุดเลยนะครับตอนใหม่ๆก็อาจจะเล่นได้บ้างเสียบ้างโดยรวมก็ยังดีอยู่ หลักๆก็อาจจะกำหนดเป้าหมายไว้ ได้พออยู่ที่เท่านี้พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะไม่มีเป้าหมายแล้ว อยากได้แล้วก็ต้องอยากได้อีกไม่มีความพอดีใช่ครับ นักพนันทุกคนน่ะ จะไม่มีความพอดีในเรื่องการจัดการความประพฤติของตนเองนะครับ ข้อสามความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าเกมนี้มีลูกเต๋าอยู่สามลูก มันจะต้องมีสักตาสักครั้งที่จะต้องแทงจนถูก จากประสบการณ์ของตัวเองจากสถิติที่เคยเจอมา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสามข้อหลักๆที่ทำให้นักพนันน้ำเต้าปูปลาเลิกพนันยากมาก แต่ที่สำคัญที่สุด สิ่งที่จะหยุดสามข้อนี้ก็คือการไม่มีเงินในบัญชี ห้ามทำตามใจตัวเอง ห้ามอยากได้อะไรเกินตัวใช้เงินของตัวเองตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อยู่กับความเป็นจริงแค่นี้ก็พอแล้วครับ และก็เริ่มลด และละสุดท้ายก็จะเลิกได้เองครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้ๆครับ นี่แหละครับการพนันทุกชนิด ถ้ามันมีความเสี่ยง แล้วเราโอนเงินเข้าไปเล่น พอเล่นไปนานๆยังไงก็ต้องหมด หมดเพราะอะไร เพราะเราติด พฤติกรรมของเรามันเสพติดกับมัน และที่สำคัญก็คือความโลภของเรานะครับอยากได้แล้ว แล้วก็ต้องอยากได้อีกนะครับผม และวันนี้ ผมก็มีนางเอก ที่ติดพนันน้ำเต้าปูปลา ก็ถือว่าหมดเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟหนูติดตามพี่มาสักพักแล้วตัวหนูเองอายุสามสิบสี่ปี ทำงานในที่แห่งหนึ่ง เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีแฟนมีรถวงเล็บยังผ่อนอยู่บ้านก็ยังผ่อนอยู่ หนูติดพนันน้ำเต้าปูปลาค่ะหนูติดยังไม่ถึงปีค่ะก็คือแปดเดือนนะครับ แต่เสียเยอะมากค่ะมีหนี้สินเยอะมากอยากจะเลิกมากค่ะแต่ก็ทำไม่ได้หวนตลอด แฟนก็เตือนหลายครั้งแล้วแต่หนูก็ไม่สนใจทำตามใจตัวเอง มีเงินในบัญชีไม่ได้ค่ะยังไงก็ต้องเล่นมีสองร้อยก็เติมค่ะ โอ้โหแสดงว่าติดหนักนะครับ เงินกินก็ขอแฟนเอาค่ะ เงินเก็บก็เอาไปเล่นจนหมด และนี่ก็คือความเสียหายที่เกิดจากพนันน้ำเต้าปูปลาของหนู หนูเริ่มเล่นเสียในช่วงเดือนมีนาคม เงินเก็บ หกหมื่นหกพัน บาทหมดค่ะ และก็ได้โทรไปยืมน้องสาว หนึ่งหมื่น บาท เอามาเล่นจนหมด โทรไปยืมลูกพี่ลูกน้อง เจ็ดพัน บาท และก็เอามาเล่นจนหมด และก็ยืมเพื่อนอีกสองคนคนละ สามพัน บาท รวมเป็น หกพัน บาท ทั้งหมดนี้เป็นของเดือนมีนาคม พอเดือนเมษายนก็เริ่มไปทำบัตรเครดิต สินเชื่ออนุมัติผ่านได้วงเงินมา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ถือว่าได้เยอะมากนะครับ เอามาเล่นจนหมด และได้ไปยืมเงินดอกร้อยละสิบ จำนวน แปดพัน บาท ก็เอามาเล่นจนหมด นี่ เป็นความเสียหายของเดือนเมษายน พอถึงเดือนพฤษภาคมก็ไปทำบัตรเครดิตกสิกร ได้เงินมา หกหมื่นสามพัน บาท ยืมแม่ ห้าพัน บาท กู้บัตรอีออน บัตรกดเงินสดต่างๆ ได้มา สี่หมื่น กว่า เอามาเล่นจนหมด และก็ได้ไปยืมน้าอีก สี่พัน บาท ทั้งหมดนี้คือของเดือนพฤษภาคม พอเข้าเดือนมิถุนายนก็ยังคงเล่นต่อ กู้พี่ทำงานด้วยกัน สามพัน บาท โกหกแฟนได้เงินมา สองพัน บาท โอ้โห ไปโกหกยังไงครับ ถึงได้มา อ่ะ ว่ากันไปครับ ยืมเพื่อนสนิท สองพัน บาท ยืมพ่อ สองพัน บาท ทั้งหมดนี้ก็คือของเดือนมิถุนายนนะครับ พอเข้าเดือนสิงหาคม หนูได้ไปขอกู้สินเชื่อ ส่วนบุคคลของธนาคารไทยพาณิชย์ได้เงินมา สองหมื่นสองพัน บาท ได้เงินมาก็เอาไปเติมเล่นจนหมด เดือนสิงหาคมมีเท่านี้ค่ะ จุดไหนะ ก็คือเดือนกันยายนนี่แหละค่ะ คือหนูอยากเติมเล่นมาก หาเงินไม่ได้แล้วก็ได้ไปเห็นในเฟซ คือแอปเถื่อน กู้ง่ายไม่ต้องมีคนค้ำ ก็เลยลองกู้ดูปรากฏว่าผ่านได้เงินมา เจ็ดพัน บาท เอาไปเล่นจนหมดค่ะ เล่นแปดวันหมด ผ่านไปไม่นานมีคนโทรมาทวง ดอกโหดมาก ข่มขู่หนูทุกอย่าง ขู่ว่าถ้าไม่ให้จะบุกมาถึงบ้านหนูก็กลัว ก็รับปากว่าจะหาให้ แต่พอถึงเวลาหนูก็ไม่มี บางวัน ก็เริ่มหนัก มีหนังสือมาที่บ้าน หลักๆก็คือบัตรเครดิต เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วก็ยอมรับสารภาพกับแฟน ว่าตัวเองติดพนันน้ำเต้าปูปลา พอแฟนรู้ก็บ่น แต่เขาก็เอาเงินบางส่วน มาปิดหนี้เงินกู้ดอกโหดให้ และในแต่ละเดือนก็ยังช่วยใช้หนี้หนูสงสารเขามาก แทนที่จะอยู่ด้วยกันแบบไม่มีหนี้แต่ตอนนี้แฟนก็ต้องทำงาน ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่ากินและค่าอื่นด้วย คิดแล้วก็เสียใจค่ะ แต่มันก็ดีที่ว่าหนูเลิกเล่นพนันแล้ว ถึงหนี้ยังไม่หมด แต่มันก็ไม่ต้องเสีย หรือได้ทุกวัน หรือมีภาพจำอะไรเยอะแยะไปหมด สุดท้ายนี้หนูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนนึกถึงครอบครัวให้มากๆนะคะ เพราะคนที่จะต้องเดือดร้อนต่อจากเราก็คือครอบครัวของเรานี่แหละ เลิกตั้งแต่ตอนนี้นะดีกว่าจะสายเกินแก้นะคะ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ โอ้โหนี่ขนาดน้ำเต้าปูปลานะ ยังทำให้น้องหมดได้เยอะขนาดนี้แต่ก็อย่างว่าครับ การพนันอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราติดมัน หลงไหลในตัวของมันยังไงเราก็หมด อย่างตัวผมเองเนี่ย เป็นคนชอบไพ่เหมือนกัน ก็ชอบปอกเด้ง พอเข้าไปบ่อน คุณจะแทงอะไรก็แล้วแต่ยังไงคุณก็วกมาเล่น ไพ่ที่คุณชอบเหมือนเดิมหรือเกมที่คุณชอบเหมือนเดิม พวกเราเคยสังเกตตัวเองไหม ความชื่นชอบของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ บางคนน่ะ เล่นเกมนี้ค่ายนี้เว็บนี้ แล้ววันหนึ่งนะครับ เจอค่ายของตัวเองมันโกง เกมที่ตัวเองโกง โมโหเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นค่ายอื่น แต่คุณเชื่อไหม สักวันหนึ่ง คุณจะต้องกลับมาที่เดิม จะต้องเล่นค่ายเดิมแล้วก็เกมเดิมแล้วก็โดนกินเหมือนเดิม สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมมันเป็นเพราะอะไร เพราะความโลภครับ และก็ภาพจำ คุณเคยได้กำไรจากเว็บนี้เยอะ เคยถอนเยอะ มันคือทางของมัน แล้วมันจำเป็นอย่างดี คุณจะไปเล่นเกมไหนค่ายไหนคุณก็ไม่สะดุดตาเหมือนกับเล่นเว็บเก่าเกมเก่าของคุณนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นในวินาทีนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ความเคยชินต่างๆอาการอยากเล่นเล่นเวลานี้ก็เปลี่ยนตัวเองนะครับ ไปที่อื่นไปหากิจกรรมทำ หรือการมีเงินในบัญชีเยอะๆ ก็ต้องโอนออก ให้มันเหลือศูนย์ ปีนี้ให้มันเหลืออะไรบ้าง หรือไม่ เคยมีเงินอยู่กับตัวเยอะๆ ก็เอาไปฝากคนอื่นไว้ ใช้แค่วันต่อวันก็พอ และที่สำคัญที่สุด เลิกพนันวันต่อวัน ทำให้ได้ หาสมุดมาจดไว้ สมมติวันนี้วันที่ยี่สิบแปด ผมผ่านไปแล้ว นั่นคือผมไม่หมดเงิน แล้วก็ต้องมาลุ้นวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นไป แล้วถ้าคุณทำได้หนึ่งเดือน คุณไม่หมดเลย ก็ลองเทียบสถิติดู ว่าในครั้งก่อนน่ะ เดือนหนึ่งถ้าหมดวันละสามร้อยเป็นเงินเท่าไหร่คือ เก้าพัน แต่ณวันนี้เงิน เก้าพัน ยังเหลือนะ ไม่ไปไหน คุณยังถือครองได้ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเลิกได้เอง คนไหนที่ยังเลิกไม่ได้ ก็ฟังคลิปเยอะๆนะครับ คลิปเนี่ยช่วยเตือนสติพวกเรา ในแต่ละวันเนี่ยเราเห็นคนหมดเยอะมาก ตามที่ผมอะเล่าให้ทุกคนฟัง เห็นไหมครับ การทำตามใจตัวเอง การมีความโลภอยากได้แล้วอยากได้อีกมันเป็นยังไง บทสรุปก็คือหมดแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขานะครับ บางคนถึงขั้นล้มละลาย ถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็ต้องเลิกตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ